สวัสดีครับในอมนะ DarkHeart ก็โอเคนะครับนะวันนี้เราก็จะมาทำการเอ่อสรุปอัปเดตที่ สิบเจ็ด หรืออัปเดต Fate ของเกม Anime Adventure นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้ที่เราจะมาใช้สรุปอัปเดตกันเนี่ยเป็นในส่วนของ ไอ ดี ลองนะเพราะมันสุดท้ายก็แค่มานั่งอ่านอัปเดตนะฉะนั้นก็เลยเอ่อใช้ ไอ ดี ไหนก็ได้นะผมก็โอเคมาเริ่มมันเลยเนาะเราจะไปกันแบบไวๆเลยแล้วกันนะผมในครั้งนี้เนาะเพื่อไม่เพื่อไม่ให้ทุกท่านเสียเวลานะ ก็เป็นอัปเดต Fate นะผมมี story ใหม่นะครับนะ Mountain Temple มาเนอะมีตัวใหม่มา มี Unique Mechanic ใหม่มาก็พวกนี้ก็ธรรมดาทั่วไปนะผมที่มันเพิ่มทุกอัปเดตอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ มี ไอ้พวกตัวใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ยที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใน patch นี้เนี่ย จะสามารถเอ่อเพิ่มโอกาส drop rate นะครับผม ของเอ่อประตู Noble เนาะซึ่งแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนั่นเองนะผมซึ่งก็ที่พูดติดอ่างไม่ใช่อะไรครับ งงครับอะไรคือประตู Noble วะ มันเป็น Portal Noble อะ Portal ราชวงศ์อะเออแปลตรงตัวมันก็ประมาณนั้นนะน่าเป็น Portal ใหม่เฉยไม่มีอะไรนะผม แล้วก็มี Event Shop ร้านขายของ Event เพิ่มเข้ามานะนะ เอา Lesser Grail เนี่ยนะผมไปแลกเพื่อที่จะได้ของรางวัลฟรีรายวันเนาะโอเคนะผมแล้วก็มี Battle Pass ใหม่นะนะ มี World Jumper เพิ่มมานะผมอ่าตรงนี้น่าสนใจนะครับเท่ากับว่าเราสามารถ skip ด่านได้เยอะกว่าเดิมแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเล่นเราจะได้แบบไม่ต้องมานั่งสไตล์ story นานๆนะนะโอเคนะผมแล้วก็มี Daily Mission ใหม่มานะผมนามิก็มี quest สำหรับ Evo อีกเพิ่มใหม่มาด้วยนะครับนะมี Infinity Castle ซีซั่นใหม่นะครับผมแล้วก็มีเอ่อ อ๋อมีประกาศบอกด้วยนะครับนะว่าพอมีใครมันไปแบบเอ่อถึง ห้องต่อไปที่ยังไม่เคยมีใครไปแตะถึงใน Infinity Castle มันก็จะประกาศเนาะเออเนาะแล้วก็ หลังจากห้องที่ชั้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปของ Infinity Castle เนี่ยเอ่อก็จะทำการได้รับการ rebalance แล้วเนาะก็ไม่รู้ว่าจะ rebalance ยังไงนะอืมแล้วก็ ตัวอ๋อนี่น่าสนใจนะครับนะตัว mythic หลายๆตัวเนี่ยที่เคยอยู่ใน Special Banner ได้ที่มันเก่าๆเนี่ยจะโดนย้ายออกนะทำให้ตอนนี้ในตู้ Special Banner เนี่ยส่วนใหญ่ที่คุณจะกดสุ่มเจอได้เนี่ยเป็นแต่ตัวใหม่ๆแล้วนะผมนะประมาณนั้นนั่นเองนะครับผม ต่อมา buff บัตอ่าปรับการ buff นะครับผมอืมประมาณนั้นนะไม่รู้ว่าปรับเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เอ่อพวกนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันนั่นเองนะผมไม่มีอะไรเนาะก็โอเคนะผมมา เดี๋ยวไปเช็ค Battle Pass กันก่อนเลยแล้วกันนะผมเป็นในส่วนของ Battle Pass Flame Hunt เนาะก็คิดว่าน่ามีซึนะโยชิมานั่นเองนะผมใช่ไหมเดานะ อ๋อไม่มีอันนี้นะผม tier ยี่สิบห้าเป็นในส่วนของตัว เอ่อ dungeon นะเออผมไม่เคยดูนะครับน่าจะเคยเห็นมันผ่านตาอยู่เนาะแล้วก็มีนี่ tier ห้าสิบเป็นสินะเนาะก็โอเคนะครับใครอยากจะฟาร์มก็ฟาร์มไปโนมแต่ที่เนี่ยคือตอนเนี้ยผมเห็นเต็มเซิร์ฟเลยไอ้ปีกเนี่ย <laughs> ไม่รู้ปีกอะไรนะครับนะเห็นแม่งใส่กันเต็มเซิร์ฟเลยนั่นเองนะผมก็ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าปีกอะไรเนาะก็เดี๋ยวเราลองไปดู story เล่นๆกันหน่อยดีกว่านะครับนะว่ามันมีอะไรหรือเปล่าเนาะก็โอเคไปลองไปดูกันเลยนะผม story ไหนดูดิ เอ่อก็น่าจะมี story ใหม่มาแหละ นะครับ อ่านี่ไงมี story ใหม่มานะครับก็โอเคก็เดี๋ยวผมทำการปิดคลิปแล้วกันก็มีแค่นี้แหละนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็เอ่ออัดเสร็จตัดเสร็จลงเลยครับวันนี้นี่แหละนะผมรอดูได้นะอืมก็โอเคไปผมไปละสวัสดีครับ